สวัสดีซีเล่าข่าวเล่าทุกข่าวที่ล้ำค่ะ ในวันนี้นะคะต้องบอกว่ามี process หรือกระบวนการหนึ่งของแพทย์ที่ใช้เวลาค่อนข้างมากนั่นก็คือการเย็บปิดปากแผล ตอนนี้สามารถใช้หุ่นยนต์แทนได้แล้วนะยุค 5G ก็อย่างเงี้ยเนาะการผ่าตัดทางไกลเขาเตรียมไว้แล้ว ซึ่งต่อไปความสามารถ AI จะทำให้หุ่นยนต์สามารถผ่าตัดได้เองโดยไม่ต้องมีหมอมาควบคุม นี่คือผลงานวิจัยจาก University of California Berkeley ซึ่งร่วมกับ Intel พัฒนาหุ่นยนต์ช่วยผ่าตัดชื่อว่า Motion to Vec ผ่านการสอนมาเรียบร้อยแล้วค่ะ ว่าจะต้องเย็บแผลยังไง หุ่นยนต์ตัวนี้มีประโยชน์มากโดยเฉพาะการผ่าตัดที่กินเวลานานทำให้การเย็บปิดปากแผลที่เป็นขั้นตอนสุดท้ายอาจจะเกิดข้อผิดพลาดได้จากมือมนุษย์ ซึ่งในการทดสอบหุ่นยนต์ตัวนี้เย็บแผลได้แม่นยำถึง 85.5% โดยมีอัตราการคลาดเคลื่อนจากจุดที่ต้องลงเข็มจริง ราว 0.94 เซนติเมตรเท่านั้น คาดว่าคงต้องใช้เวลาอีกพักใหญ่ ๆ เลยค่ะ ถึงนำมาใช้งานได้จริง เทคโนโลยีการแพทย์นั้นย่อมดีต่อใจดีต่อมวลมนุษยชาติมากๆเลยค่ะ ตอนนี้เนี่ยเราก็มีสัตว์เลี้ยง ใครที่มีสัตว์เลี้ยงจะรู้ว่าเรารักมันมากขนาดไหนนะคะ วันนี้มีเทคโนโลยีเสริมความไฮเทคให้กับสัตว์เลี้ยงได้ค่ะ ตัวนี้เป็นชุดจับ motion sensor ของน้องหมา แปลงเป็นโมเดล 3 มิติ นี่เป็นผลงานวิจัยของวิศวกรจาก University of Bath ซึ่งเขาพัฒนาเทคนิคใหม่ เอามาใช้กับโมเดล 3 มิติสัตว์เคลื่อนไหวสมจริง วิธีการใหม่นี้จะทำให้น้องหมาที่สวมชุดติดตั้ง marker ไว้ตามจุดต่างๆของร่างกายน้องหมา จากนั้นจะใช้แสงอินฟราเรดยิงเข้าไป แล้วกล้องก็เก็บแสงสะท้อนนำมาสร้างเป็นโมเดล 3 มิติ ซึ่งตอนนี้ทำการเก็บข้อมูลการเคลื่อนไหวเดินวิ่งหลบหลีกสิ่งกีดขวาง ยิ่งเก็บเยอะยิ่งทำให้เคลื่อนไหวเหมือนจริงมากขึ้น ส่วนโมเดล 3 มิตินี้พัฒนาขึ้นมาก็เอาไปใช้ได้หมดทั้งทีวี ภาพยนตร์ รวมไปถึงเกมและแอนิเมชันต่างๆ ซึ่งต่อไปแล้วคงแยกแยะไม่ได้แล้วว่านี่น้องหมาของจริงมาแสดงพูดได้ขนาดนี้เลยเหรอ หรือนี่คือแอนิเมชันกันแน่นี่คือความก้าวหน้าของวงการภาพยนตร์และ production ค่ะ ทุกคนคะ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของวงการศิลปะ คุณอาจจะเคยเห็นแบบหุ่นยนต์ที่ทำอะไรได้หลายอย่างแล้ว วันนี้ซีจะพาคุณมาดูหุ่นยนต์นักปั้นตัวนี้บ้างค่ะ คือตัวนี้เขาชื่อว่า RoboCut เป็นหุ่นยนต์ที่ beyond ขึ้นไปอีกนะคะ เพราะว่าเป็นหุ่นยนต์นักปั้น RoboCut เนี่ยเขาเอาแขนหุ่นยนต์ที่ใช้ในโรงงานอุตสาหกรรมมาโปรแกรม เป็นแขนคู่ที่ปลายแขนจะมีลวดโลหะความร้อนติดตั้งอยู่ สามารถแกะสลักโฟมหรือแท่งน้ำแข็ง โดยจะใช้ลวดความร้อนค่อยๆ ตัดเจีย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 ออกมาเป็นรูปทรงสามมิติที่ต้องการ ลวดนี้จะต่างจากลวดทั่วไปตรงที่มีความยืดหยุ่นสูงกว่า งอได้เพื่อสร้างความโค้งมนให้กับชิ้นงาน แต่สิ่งที่ยากกว่าก็คือการเขียนโปรแกรมให้แขนหุ่นยนต์สองข้างทำงานสัมพันธ์กัน ซึ่งก่อนปั้นต้องป้อนแบบเข้าไปก่อน จากนั้น AI จะคำนวณว่าจะต้องแขนกลเคลื่อนไหวตัดแต่งยังไง แน่นอนว่าในช่วงแรกยังสู้ฝีมือคนไม่ได้ แต่สามารถตัดแต่งรูปทรงที่ยังไม่ต้องการรายละเอียดมากเท่านั้นค่ะ ต่อไปไม่แน่ถ้าฉลาดขึ้นอีกอาจจะฝีมือดีกว่าคนก็เป็นได้ ที่สำคัญหุ่นยนต์ทำได้ไม่เหนื่อยไม่หลับค่ะ